ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็มารับชม ขบวน 86 ครับ ครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ รับชมครับขบวน 86 ครับ โอ้ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวน 86 นะครับ เป็นบรรยากาศที่ สถานีนะครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไป กับบรรยากาศการเข้าเวียนที่สถานีครับ สวัสดีครับ